ต่อไปเรียนเชิญท่านเทวฤทธิ์มณีฉายครับ
เรียนท่านประธานผมเทวฤทธิ์ มณีฉายสมาชิกวุฒิสภาขออนุญาตปรึกษาหารือผ่านท่านประธานไปยังท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับท่านประธานครับขอให้มีการพิจารณาสิทธิแรงงานนะครับท่ามกลางการขึ้นกำแพงภาษีของสหรัฐอเมริกานะครับพร้อมทั้งเร่งช่วยเหลือแรงงานที่ถูกนายจ้างลอยแพโดยไม่ได้จ่ายค่าชดเชยตามกฎหมายนะครับท่านประธานครับเป็นที่ทราบกันดีนะครับอย่างที่ท่านเสรีนีได้พูดเมื่อสักครู่นะครับก็คือจากกรณีที่ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาได้มีการประกาศขึ้นกำแพงเอ่อขึ้นกับภาษีนำเข้านะครับซึ่งไทยเองก็โดนไปประมาณที่ สามสิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์นะครับท่านประธานครับประเทศเราเนี่ยครับเป็นประเทศที่พึ่งพาการรายได้หลักจากการส่งออกนะครับโดยเฉพาะอุตสาหกรรมอย่างอิเล็กทรอนิกส์แปรรูปนะครับแล้วก็สินค้าเกษตรนะครับผลที่ตามมานะครับแน่นอนนะครับนอกจากธุรกิจแล้วนะครับผลที่ตามมาอีกส่วนหนึ่งก็คือภาคแรงงานครับจะได้รับผลกระทบแน่นอนนะครับซึ่งภาคแรงงานในอุตสาหกรรมการผลิตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกจุดสี่หนึ่ง ล้านคนโดยประมาณนะครับซึ่งคนเหล่านี้มีชีวิตที่ตกอยู่ในภาวะความเสี่ยงนะครับความกดดันแล้วก็ความไม่แน่นอนนะครับมีโอกาสที่จะต้องตกงานนะครับแล้วก็รายได้ลดลงด้วยรวมถึงไปกระทั่งการละเมิดสิทธิแรงงานครับท่านประธานครับอีกประการเอ่อจึงขอนำเรียนนะครับผ่านท่านประธานไปยังท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะผู้ที่จะต้องไปเจรจานะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าท่านรัฐมนตรีแรงงานของผมเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในคณะเจรจาด้วยหรือไม่ทั้งทั้งที่อาจจะต้องเกี่ยวข้องกับแรงงานอย่างหนีไม่พ้นนะครับขอให้คณะเจรจาโดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีนะครับให้ความสำคัญกับประเด็นด้านแรงงานนะครับและที่สำคัญนะครับควรนำประเด็นนี้นะครับท่านประธานครับขึ้นมาพิจารณาบนโต๊ะเท่าเทียมกับประเด็นด้านอื่นๆในทางเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องผู้ประกอบการหรือเรื่องอื่นๆนะครับรัฐบาลควรพิจารณากำหนดมาตรการการช่วยเหลือแรงงานควบคู่กันไปด้วยนะครับอีกประการครับท่านประธานครับภาพที่ปรากฏขึ้นเมื่อสักครู่นะครับเป็นการ แรงงานนะครับถูกเลิกจ้างนะครับท่านประธานครับนายจ้างเนี่ยฮะไม่จ่ายค่าชดเชยตามกฎหมายกำหนดนะครับมีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยฮะเบ็ดเสร็จแล้วลูกจ้างที่ถูกเลิกจ้างลอยแพนะครับอยู่ที่ประมาณนะฮะ หกพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ คนนะครับในจำนวนนี้ฮะมีการยื่นพนักงานตรวจแรงงานแล้วนะครับซึ่งพนักงานตรวจแรงงานได้มีการออกคำสั่งนะครับให้นายจ้างจ่ายเงินนะครับและยังไม่ปฏิบัติตามด้วยซ้ำไปนะครับท่านประธานครับคิดเป็นจำนวนเงินกว่า สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทแล้วนะครับส่งผลให้ลูกจ้างเนี่ยฮะต้องเผชิญหน้ากับความเดือดร้อนขาดรายได้แล้วก็อาจจะต้องสู่กระบวนการฟ้องร้องดำเนินคดีและเป็นต้นทุนภาระที่เสียเวลาต่างๆนานามากมายนะครับท่านประธาน อย่างกรณีเช่นคนงานจากบริษัทยานพันธ์นะครับคนงานบริษัทบอดี้แฟชั่นคนงานบริษัทอัลฟาสปินนิ่งนะครับจำกัดและคนงานบริษัท เอ เอ็ม ซี Spinning จำกัดนะฮะที่ได้ออกมาเรียกร้องผ่านหน่วยงานต่างๆมากมายนะครับเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับมีการชดเชยตามกฎหมายกำหนดนะฮะปัจจุบันเนี่ยอย่างคนงานยานพันธ์เนี่ยครับท่านประธานครับได้มีการชุมนุมปักหลักประท้วงอยู่ที่หน้าตึกกพลตรงข้ามเอ่อกพลนะครับตรงข้ามทำเนียบรัฐบาลนะฮะตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาเป็นเวลาเกือบหนึ่งเดือนแล้วนะครับแล้วก็ในจำนวนนั้นมีคนงานหญิงจำนวนห้าคนนะฮะอดอาหารประท้วงก็ตั้งเกือบหนึ่งเดือนเช่นเดียวกันนะเพื่อเรียกร้องให้มีการชดเชยตามสิทธิที่เขาพึงจะได้ดังนั้นจึงเรียนฝากผ่านผ่านทั้งท่านประธานไปยังผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ เนื่องจากมีข้อเสนอให้มีการใช้กลไกอย่างเช่นงบกลางในการช่วยเหลือไปพลางก่อนนะครับซึ่งข่าวล่าสุดมีกระบวนการในการปรึกษาหารือแล้วก็ขอคำตอบจากแปดหน่วยงานเรียบร้อยแล้วนะครับจึงขอเรียนผ่านท่านประธานไปยังท่านนายกรัฐมนตรีนะครับให้รีบนำเรื่องดังกล่าวเข้าที่ประชุมครม.เพื่อชดเชยเยียวยาให้กับคนงานที่กำลังเดือดร้อนอยู่ขอบคุณครับท่านประธาน